หกสิบปีนะครับเทคนิคไทยเยอรมันนะครับจงเจริญ
กูเป็นสีลงมาจากสแตนแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่งานคืนสุริยะหกสิบปี ร้อนมากเลยข้างบนครับ
ยิ้มให้นะครับยิ้มให้กล้องหน่อยครับ ไม่ทำอะไรครับ
มาขายเบียร์ค่ะ
โอเคครับ
อ่าลูกชิ้นครับ
เอาลูกชิ้นครับ
มีเซตด้วยใช่ไหม
ซื้อมาซี่อยู่ในเซตด้วย
เอาอีกไหม แตงอีกไหม
เอาแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ อันนี้คือลูกชิ้นนะครับเอ่อเซตละหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งร้อย โอ้ยครับก็ตอนนี้เราจะไปข้าวข้างนอกนะครับเพราะว่าอาหารข้างในราคาเอาเรื่องเลยครับ เช็คเช็คเช็ค นู่นรถเพื่อนอีกคันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับคันเลนนะครับ เดี๋ยวคันเลนจะพาไปกินข้าวร้านแม่ติ๋มกันนะครับ
ร้านอะไรนะ
ร้านแม่ติ๋ม
แม่ติ๋มแม่ติ๋มเชียงใหม่นะครับแม่ใหญ่ลำปางนะครับอะไรอีกวะ แม่ลานสะห้างนะครับ
ลูกชิ้นกรอบมากครับ
กรอบหรือแข็งครับ โอ้โอ้โอ้ มีที่จอดไหมเนี่ย จอดแม่งนี่แหละ อร่อยไหม
ปลาระเบิดแข็งมาก
วันนี้นะครับเรามาร้านแม่ติ๋มนะครับ แม่ติ๋มคนที่ไหนครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนขอนแก่นครับ
คนขอนแก่นนะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับมีข้าวขาหมูนะครับมีหมูกรอบนะครับแล้วก็ มีไข่ต้มนะครับตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้กะเพราหมูแดงครับผม
กะเพราหมูแดงครับผมไอ้ยังก่อน
อยากแม่แม่กล้วยอยากได้กระทะไหมครับ
แม่ว่าอยากได้กระทะไหมครับ
เออกระทะมันห่าง
กระทะมันห่าง
เออ
ขอผู้สนับสนุนนะครับ
ขอผู้สนับสนุนนะครับ
ครับผม ร้านแม่ติ๋มนะครับ กินทันทีนะครับอร่อยทันควันครับ เออ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย จะของใหม่มากนะหมอ ขอภาษาเลยหนึ่งคำ
แซ่บหลายๆแซ่บหลาย
ทำไมคนนี้หมดเร็วจัง แซ่บบอ
ไม่ค่อยหลาย
ขอภาษาซิสเกตหน่อย
เฮียวหลาย ใช่ครับวันนี้วันนี้ขึ้นสแตนเป็นครูเป็นสี
เป็นไงครับ ข้างล่างเหรอครับ
ข้างล่างก็ครูเป็นสีเหมือนกันครับ
วันนี้เรามาเจอเพื่อนสาวนะครับ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอวันเนี้ย
ของของเพื่อนไม่ใช่ของกู มันเอากล้องมาให้กูมันจะพวกกูอยู่ดูหมอลำ โอเคค่ะ
วันนี้เราจะตำแตงใส่ขนมจีน
อันนี้บักแตงนะครับศรีสะเกษเอิ้นบักแตงครับ อันนี้บักนาวครับบักนาว
ซีเกเหลียวปักนาว
บักนาวครับอันนี้บักเขือเทศอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เซ็นเซอร์ด้วยนะ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์เรานะครับ
ไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่าย
เป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าอะไร
น้ำปลาร้าฉลากสีแดง
เสลากสีแดงครับโอเคครับอันนี้คือ
ฝาสีเหลือง อันนี้คือบอกให้แปลมาสี่ห้า
มันเอามาทั้งตะกร้านะครับที่คนเอามาครับ
บรรยากาศร้านก็
หวานแต่ว่าเปิดพัดลมดู
อันนี้คือผงชูรส ใส่เยอะอร่อยเยอะ
เขาก็รู้แล้วแหละผงชูรสนะผงนัวสิผงนัวเออ
เออ เออ เรา
โอ้บนมันใส่ ทำอะไรต่อครับ
โขกครับ
อะไรคือโครก
ตำครับ
ซอสทำไม
ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้าผสมกันนะครับเพราะว่ามันจะอร่อยมากแต่ว่าเราจะเซ็น เราจะจับตรงนี้ไว้เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย
ใส่ลายบอก
ก็นิดนึง
จึงเองนึง
ก็นิดนึงครับ เพราะว่าวันนี้เราจะตำ ตำแตงใส่ขนมจีนอันนี้เราก็โคเลแป๊บนึงนี่ครับมะเขือเทศ ทำแบบมืออาชีพแล้วก็ต้องหั่น
ใส่จังหน่อย
สองลูกพอ นี่ครับแบบมืออาชีพแบบ
มันจังเป็นมันจัง
อันนี้เราก็ ตำมะเขือเทศก่อนนะครับ น่ากินมากเราลืมเลยว่าจะใส่อะไรมะนาวเราจะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราจะใส่แซงหนึ่ง
You know แสง
แซง
You know แสง
แซงแปลว่า กีบหนึ่ง
กีบนี่
นี่เราใส่น้ำตาลน้ำตาลเราก็ไม่ใส่เยอะนะครับ
ตัวอะไรผงชูรสวะ
น้ำตาลผงมาซาลา
ผงมาซาลา มาซาลาสุยัง
น้ำปลาขวดแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้จ่าย อืมน่ากินมาก
นี่ทำอะไรต่อครับ
อันนี้คือสับแตงกวานะครับ สับบักแตงศรีสะเกษเรียกสับ
เออศรีสะเกษเอิญตำบักซับบักแป้งครับ วันนี้ได้เชฟมาจากที่ไหนครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
เอฟ ซี นะครับ
อืม
เอ่อบ้านบ้านอยู่ไหนครับ
เป็นลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่งอะไรครับ
ศรีสะเกษสุรินทร์ครับ
ขอคำว่าแซ่บภาษาสุรินทร์ครับผม
ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่ใช่คนไทย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเอาขนมจีนใส่ด้วยนะครับหนึ่ง
ไปอีก ใส่ไปเลย
เดี๋ยว อันนี้คือของพื้นบ้าน
กล้องเขาเต็มหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ แซ่บบ่ กูดกูดกูด
โอ้ อันนี้มันก็ชิ้นใหญ่นิดนึง <laughs> เรา
อร่อย
ว่าฟิตกล้ามนี้ไหมวิชั่นนะครับพอรู้ไหม
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ
น่ากินมากครับน่ากินมาก
เล็บอะไรหนึ่งคือหนึ่งเล็บยาวหรือ
ไป
เธอมันโคตรมัวแหม
ย้อนแสงเมมเขาเต็มแล้วหรือเปล่า
คือมัน
กลับแล้วครับวันนี้วันนี้ไม่กินนะครับ วันนี้กลับแล้วนะครับ
ครับบ๊ายบาย
โอเคครับผมขอบคุณครับ สวย ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม เออ เล็บเปื่อยแห้งเอาวันนี้ ลาโบกินี่นะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า